ซึ่งถ้ายูโรแข็งก็แน่นอนครับ ปัจจัยที่มีต่อ ยู เอส ก็คือ ยู เอส ลงครับ ถึงบอกว่าต้องติดตามครับว่าตัวนี้จะไปด้วยหรือเปล่านะ เพราะนั้นอันนี้จะเป็นในส่วนของค่าเงินยูโรครับ มองว่ามีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ ไปดูในส่วนของค่าเงินค่าเงินเยนกันบ้างครับ ค่าเงินเยนผมยังมองว่าเป็นลักษณะของการ sideway up อ่ะเรามาดูในส่วนของค่าเงินกันสักนิดหนึ่งสำหรับภาพวิเคราะห์สัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาถึง สาม กันยา นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของค่าเงินกันสักนิดหนึ่งสำหรับ ภาพวิเคราะห์สัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาถึง สาม กันยา นะครับใครที่รับชมกันอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เรามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับและหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินก็แอดมาได้นะครับลิงก์อ่าไลน์แอดด้านล่างวิดีโอครับหรือหากเข้า สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ต่างๆก็กดลิงก์เข้ามาครับแอดมินปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะมาเริ่มกันในส่วนของ อี ยู ครับค่าเงินยูโรนะครับ มาดูกันในภาพสัปดาห์ครับนะก็สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ปิดบวก เต็มแท่ง โซนกลับตัว มาครบเลยครับ นะจริงๆใครตามตามกันมาอยู่นะครับโซนนี้ผมมองว่าเป็นโซนกลับตัวก็คือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับถึง หนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ย ก็จริงๆว่าให้ระวังเอาไว้แหละนะครับว่าโซนเนี้ยจุดเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับตัวได้ กลับแล้วกลับไปไหนครับมอง หนึ่งจุดสองศูนย์ ตามกรอบ sideway ครับ sideway down นะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ มีโอกาสกลับมาได้ เพราะฉะนั้นใคร ซื้อยูโรใครเทรดยูโรอยู่ก็ลองรับไว้พิจารณาดูนะครับสำหรับมุมมองนี้นะแต่ว่าอาจจะกินเวลาครับอาจจะกินเวลาสัก อืมสองเดือนถึงสามเดือน เหมือนกัน ที่จะค่อยๆยกตัวขึ้นมาครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปแบบนี้ครับ นะคิดว่าจะเกิดภาพนี้ครับสำหรับยูโรนะ ซึ่งถ้ายูโรแข็งก็แน่นอนครับปัจจัยที่มีต่อ ยู เอส ก็คือ ยู เอส ลงครับ ผมบอกว่าต้องติดตามครับว่าตัวนี้จะไปด้วยหรือเปล่านะเพราะนั้นอันนี้จะเป็นในส่วนของค่าเงินยูโรครับมองว่ามีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้นะครับไปดูในส่วนของค่าเงินค่าเงินเยนกันบ้างครับค่าเงินเยนผมยังมองว่าเป็นลักษณะของการ sideway up อยู่ นะครับ ราคาติดแนวรับนี้อยู่ครับส่งสัญญาณแบบเอ้ยฉันไม่มั่นใจมามาหลายๆสัปดาห์แล้วครับแต่ก็ยังไม่หลุดนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามีโอกาสครับที่จะปรับตัวขึ้นมาได้เช่นกัน นะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุดปรับหลุดแถวนี้ก็อาจจะต้องมาดูครับอันนี้คือรับสุดท้ายของกรอบการ sideway ครับ คือจริงๆถามว่าในการลงมารอบนี้ก็ยังมาไม่ถึงนะถูกปะ แต่ทีนี้การมาถึงเทรนด์ตัวสุดท้ายมันมีหลายกรณีนะครับ คือวิ่งลงมาเลยอันนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองคือฉันจะ sideway อยู่ตรงนี้แหละ อืมเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้เหมือนกันคือฉันจะ sideway อยู่ตรงนี้แล้วให้เทรนด์ยกขึ้นมาหาครับแล้วค่อยไปดีด ก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะ sideway ติดเป็นเดือนเดือนสองเดือนก็ได้ครับติดสักสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยดีดทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ยู เจ นะครับก็ตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับด้านล่างนะครับยังให้น้ำหนักทิศทางไปเรื่องของการ sideway up ครับนะเพราะนั้นโซนนี้คือโซนที่เป็น จุดที่หาจังหวะเข้าซื้อนะครับสำหรับ ยู เจ นะ มากันที่ในส่วนของ จี เจ ครับเงินปอนด์ เทียบกับเงินเยนนะครับปอนด์เยนผมยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นครับนี่คือเทรนด์ของ week นะครับนะเพราะนั้นโซนนี้คือโซนกลับตัวครับสำหรับเงินเยนนะ เพราะฉะนั้น มีโอกาสครับอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าถ้าตรงนี้กลับตัวจริงๆมันส่งสัญญาณกลับตัวด้วยเหมือนกันในภาพของ week นะครับ อ่ะเปิดซูมใกล้ๆนิดนึงนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันครับมีรับอีกอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับแต่ว่าผมมองว่าในโซนแถวนี้แหละคือโซนเป็นโซนกลับตัวละ นะครับเพราะฉะนั้นโซนกลับตัวแถวนี้อาจจะติดแถวนี้ครับรอดูครับจังหวะการ break high อาจจะไปมองในภาพของ day ครับ หรือไปมองในภาพของสี่ชั่วโมงครับเห็นการ break ขึ้นมาเมื่อไหร่ ไปไล่ครับ ไล่ไปถึงไหนครับเนี่ยครับแบบนี้ กระชากไปยาวๆเลยครับเป้าหมายผมคือหนึ่งห้าหกอันนี้แบบเป้าหมาย เล็กๆนะครับถ้าพลิกกลับขึ้นมาได้ พลิกกลับขึ้นมาได้ หาเทรนไล่ครับแบบนี้หาเทรนแบบนี้ไล่นะครับก็ไปมองภาพในส่วนของสี่ชั่วโมงของ day ในการหาจังหวะเล่นละกันสำหรับใครที่แบบรอ break trend ก็เป็นจังหวะนั้นแต่ใครที่แบบสายลงทุนจะรับความเสี่ยงได้ ได้จุดถ้าเกิดคุณเข้าตรงนี้คุณก็ได้ราคาที่ดีกว่าแล้วก็ตั้งเป้าไปหนึ่งห้าหกครับและใช้โซนนี้ในการกลับตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องไปมองในภาพของภาพ day ประกอบนะครับว่าจุดเทรนอะไรต่างๆผมจะไปวางให้ในนั้นละกันนะครับก็ติดตามช่องกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีวิเคราะห์ในพวกนี้จะได้ตามกันได้ทันนะครับ มากันที่ในส่วนของ จี เอ ปอนด์ออสเตรเลียนะครับปอนด์ออสนะ ปอนด์ออสมีเทรนที่พาขึ้นมาจากการเบรก ตัวนี้ครับมีเทรนเนี้ยพาขึ้นมาละ นี้ผมมองว่าแนวรับตรงนี้มีนัยยะครับ เพราะมันเป็นต้านที่มันเพิ่งเบรกมาเพราะนั้นผมมองว่าในช่วง ช่วงอีกสักหนึ่งถึงสอง week อาจจะเจอสัญญาณกลับตัวแถวนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นสัญญาณกลับตัวแถวนี้นะครับในปอนด์ปอนด์ออสนะครับมีโอกาสที่ราคาจะกลับไปที่ high เดิมครับแบบนี้นะครับอาจจะมีการ break high เล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับอาจจะมองไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับเป็นเป้าหมายแต่ทีนี้รอสัญญาณกลับตัวกันก่อนนิดหนึ่งแถวๆนี้สำหรับปอนด์ออสนะครับ มาดูกันในส่วนของ ออสนิวซีแลนด์กันนิดหนึ่งนะครับออสนิวซีแลนด์ผมยังไม่แนะนำทำอะไรนะครับเพราะว่า แนวรับครับ เปิดภาพ week ก่อนครับแนวรับครับรับ week ครับตรงนี้คือรับ week ครับแล้วพฤติกรรมของ ของออสนิวซีแลนด์ตอนนี้มันเป็น sideway อยู่ sideway มานานนะเพราะนั้นผมยังไม่แนะนำทำอะไรเดี๋ยวรอ ถ้าเกิดเห็นการกลับตัวแถวนี้ครับเห็นการกลับตัวขึ้นมาตั้งฐานยก high ขึ้นมาแถวนี้ผมว่าไปหาจังหวะเข้า buy ดีกว่าครับ แล้วคิดว่าจะ sideway กลับมาที่ต้านบนครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เป็นเป้าหมายครับ นะสำหรับ ออสนิวซีแลนด์ก็เดี๋ยวรอกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ยูโรนิวซีแลนด์นะครับ ยูโรนิวซีแลนด์เนี่ยปิด week มาไม่สวยเลยนะครับก็จริงๆอ่ะ week ที่แล้วปิดเป็นสัญญาณบวกนะครับมีมีมีความน่าสนใจที่จะไปต่อ แต่ราคาทิ้งหัวลงมาเลยครับปักหัวกลับลงมาเลยครับนะเพราะนั้น มีโอกาสที่จะกลับมา sideway ต่อครับแต่ว่าเอาละ ฟางเส้นสุดท้ายครับรอดูครับการพฤติกรรมการทดสอบบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะมีสัญญาณกลับตัวเข้ามาไหมนะครับสำหรับ ยูโรนิวซีแลนด์แถวนี้นะครับถ้าเกิดกลับมาได้ครับมองทะลุ high เลยครับ แล้วจะเป็นจุดเบรก ของเทรนด์ใหม่ นะครับเพราะว่าราคามันติด sideway มาระยะหนึ่งแล้วก็เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่สัปดาห์ที่เพิ่งจบมานะสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีสัญญาณเหมือนเบรกมาเล็กน้อยแหละแต่ว่า คิดว่าราคาจะย่อลงมาสักหน่อยหนึ่งแล้ว rebound กลับแต่ว่าราคาย่อลึกเลยปิดกันยันจบ week เลยเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูครับว่า จะมีสัญญาณกลับเข้ามาในวันสองวันนี้ไหมหรือว่าในช่วงสัปดาห์นี้แล้วแบบปลาพาราคาพลิกขึ้นไปเลยแบบนี้ถ้าเกิดพลิกขึ้นมาเลยได้นะครับ พฤติกรรมของมันมันมักจะวิ่งแรงครับ หนึ่งจุดแปดสอง เป็นเป้าแรกครับเป้าต่อไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย หนึ่งจุดเก้า ไปเลยครับ นะราคาปัจจุบันอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะพาขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของยูโรนิวซีแลนด์นะครับก็ครบถ้วนครับสำหรับบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับทั้งในส่วนของทองคำแล้วก็ค่าเงินนะครับใครที่รับชมกันอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือใครสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์หรือติดตามข่าวสารในเรื่องของการลงทุนการเทรดต่างๆก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มแอดมินได้ปักหมุดไว้ที่วิดีโอด้านล่างแล้วนะครับก็ ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับใครที่เทรดทองก็เช่นกันนะครับกดแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งทองคำ cryto นะครับก็จริงๆ cryto ก็จะมีอัปเดตกันให้ด้วยแต่ว่าในวันเสาร์เนี่ย cryto มันมันยังไม่ปิดแท่งก็เลยไม่ได้หยิบยกมาพูดกันให้นะครับก็เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องติดตามสักวันจันทร์ครับรอปิดแท่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้หยิบยกมาพูดคุยสำหรับ cryto กันให้นะครับ อ่ะก่อนไปครับมีคำถามไหมสำหรับเพื่อนที่อยู่ในห้องนะครับ ใน Zoom ใน Face ใน YouTube นะครับมีคำถามก็ ถามได้นะครับถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยว จะต้องไปแล้วครับนะก็ใครที่ รับชมทาง YouTube นะครับหากไม่มีคำถามก็เดี๋ยวผมคงจะทิ้งไว้เท่านี้ละกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบทวิเคราะห์หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์ไลฟ์หน้าละกันนะครับแต่ใครที่อยู่ในกลุ่มก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันเรื่อยๆครับมีให้พูดคุยกันได้ทุกวันล่ะนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณครับ